อ ตอนนั้นผมยาวไหมผมยาวๆไหม
ยาวไม่ได้เป็นนักเรียน
อ๋อเหรอฮะ อ่าอ่า
ผมสั้น
แล้วยังไงฮะชีวิตวัยรุ่นนี่แบบมีกีตาร์มีเพลงแล้วต้องมีสาวเคียงข้างตลอดไหม
แปลกนะผมเป็นคนอาภัพเรื่องนี้ไม่มี
จะเชื่อดีไหมเนี่ยเดี๋ยวดิฉัน ฟังอีกทีดิ
<laughs> จริงๆไม่มีเลย
ฟังอีกทีสิคุณพงษ์สิทธิ์ เหรอตอนวัยรุ่นไม่มีเลย
ไม่มีฮะ
อ๋อ
ไม่ได้เป็นแบบ
ไม่มีเป็นเรื่องเป็นราว
ไปจีบเฟ้อฟ้าเฟ้อฟ้าเหมือนตอนโตแล้วไม่มี
หรือ อ๋อเหมือนตอนโตนะ เอ๊ยยังไง คือไม่มีแบบไม่มีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กวัยหวานวัยรุ่นอะไรอย่างนี้ไม่มี หรือว่าตอนนั้นมันมุ่งมั่นเรื่องเพลงอย่างเดียว
มัน คือมีชอบก็ชอบไปเลย
อ๋อเป็นเรื่องเป็นราว
ชอบเขา
อืม
จีบเขา ไปเลยเลย
อืมอืม
ก็แล้วก็ เที่ยวเลอะเทอะบ้างก็ไปเที่ยว
อืม
ครับ
แต่ว่าไม่มีแบบว่าไม่มีแบบอวดแบบจีบสาวอวดเพื่อนโชว์
ไม่มีฮะไม่มี
อืม ค่ะ แล้วช่วงนั้นเนี่ยเพลงที่คุณรู้สึกว่าคุณอินจัดๆเลยเนี่ยเพลงไหนตอนวัยรุ่นเนี่ย
ผม ชอบเพลงคาราวานอยู่เพลงมาก
อืม
ฮิโรชิมา
เหรอทำไมถึงเป็นฮิโรชิมา
ผมว่า
ไปญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย
มัน
มันมาจากสงครามใช่ไหม
ฮะเขาแต่งเกี่ยวกับปรมาณูฮะที่ฮิโรชิมา
อ๋อ
มันมีกีตาร์ชักกี้ธัญรัตน์
เอาคุณชักกี้เอาชักกี้เล่นเพลงนี้เหรอคุณชักกี้เล่นเพลงนี้เหรอ
มีแล้ว เล่นเพลงนี้ฮะ คือผมฟังครั้งแรกผมคิดว่าผมเกิดมาไม่เคยฟัง ท่อนโซโล่กีตาร์ท่อนไหนเพราะเท่านั้นแหละ
เหรอ แล้วเราเล่นตามเขาเลยไหมฝึกตาม
ก็ เลียนแบบ
มาเลยเล่นให้พี่ฟังหน่อย
<laughs> โดนลืมไปหมดแล้ว
ย้อนลืมไปแล้วเหรออ๋อ มันยากยังไงอ่ะ
มันเพราะ
อ๋อมันเพราะไม่ได้ยากมันเพราะ
ผมคือโอ้ยยิ่งยุคพวกพี่ๆพวกนี้เขาหนุ่มๆนะครับ คนเล่นเก่งๆเยอะ
อืม
ยากๆเท่านั้นอ่ะ
อืม
แต่ว่าพี่ชักกี้เขาเล่นเพลงนี้แบบมันเพราะ
อืมแล้ว
ฟังแล้วมันเข้ากับเพลงมันเศร้ามัน
เขาเริ่มแล้วว่าเขามีความเป็นคล้ายๆฝรั่งนิดๆนะอ่า
ฮะ มันเศร้า มันเข้ามาก
แล้วเราเล่นได้เลยไหมคะ
ก็เล่นได้ฮะตอนนั้น
ถือว่าเป็นเพลงยากไหม
ยากเหมือนกัน
อืม
ตอนผมมาเล่นในบาร์ในกรุงเทพผมยังเล่นอยู่
อืมหมายถึงช่วงเข้ากรุงเทพใช่ไหมแต่สมัยนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้ว
เข้ากรุงเทพแล้วฮะ ครับ
อืม แล้วถ้าเกิดให้คุณเลือก เพลงที่ถ้าเกิดย้อนไปวัยรุ่นได้เลือกเพลงที่คุณคิดถึงจะเลือกเพลงไหน
ก็ต้องเพลงคาราวาน
เพลงคาราวาน สักเพลง
ได้ได้ได้
สักเพลงพอได้ไหม
ได้ เธอบอกว่าเหงา ฉันก็จะเชื่อ เธอบอกว่าเหลือ แต่เพียงชีวิต เธออาจจะค้น เธออาจจะคิด นั่นก็เป็นสิทธิ์หนึ่งในสังคม เธออาจจะหวังแม้ยังไม่วาดเธออาจจะคว้างไม่เคยสุขสม จะมีเงินทองล่องลอยชวนชม แต่ไม่อาจข่มความทุกข์ทางใจ หัน มา ทางนี้ มี ผู้ อยากไร เขาเหงายิ่งกว่าลึกทางควางไกล มีมากมีไม้ใต้ฟ้ามัวมน เธอบอกว่าเหงา เขาคงเหงากว่า และวันภาวะ ไม่เคยสุขสม เขาว่าสะทุกข์ ทั้งจนทั้งทนซบหน้าเกลื่อนกลนแทบทางเท้าเธอ
อืม โอ้ นั่นเนื้อหาของพี่หงาเขามีอะไร
ครับ
ลึกๆให้เราต้องคิดนะตรงนี้หรือเปล่าที่คุณพงษ์สิทธิ์เองก็ได้แบบอย่างเข้ามาผสมผสานกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว
ครับ
และในที่สุดเขาก็ตามล่าความฝันของเขาจนจริงนะในที่สุดก็ได้เข้าไปอยู่ในส่วนหนึ่งของคาราวาน
ครับ เคยเรียนจบ
ตอนเรียนจ
ครับ
บนี่คือปี
จบปวชฮะ
ปวชพอเรียนจบแล้วนี่เรารู้สึกตั้งใจเลยไหม
ครับ
ว่าจะต้อง
ผมตัดสินใจตั้งแต่เจอแล้ว
อืม
ว่าจะต้องเป็นนักดนตรีเพื่อชีวิต
แต่ตอนนั้น เรารู้แล้วล่ะแต่ว่าเรายังทำแบบเงียบๆอยู่หรือเปล่าลองฝึกฝนตัวเราเองอยู่หรือเปล่าฮะหรือว่า
ฝึกครับผมว่าจริงๆเวลาช่วงมันสั้นมากนะฮะแค่ปีหนึ่งถึงปีสามเนี่ย
อืม
มันสั้นๆอีก3 ปี
อืม
เจออะไรใน3 ปีนี้เยอะมากแล้วก็
อืม
ในช่วงที่เจออะไรดีๆมันก็ชักนำอะไรดีๆให้เราอย่างเช่นว่าทำให้เราอ่านหนังสือหรือ
อืม
ทำให้เราศึกษาใฝ่ดี
อืม
ทำให้เราสนใจคนอื่น
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขียนเพลงมันก็เปลี่ยนแนวคิดเรา
อ่า ตรงนี้เราก็เอามาใช้กับวิธีคิดของเราได้ใช่ไหมฮะในที่สุดก็พอเรียนจบปุ๊บ
ครับ ก็เข้ากรุงเทพ
เข้ากรุงเทพเลยตามฝันเลย
บอกครับแต่บอกแม่ว่า จะมาสอบเข้าที่ ช่างกลปทุมวัน
โอ้
เพราะว่าช่างกลปทุมวันเขาดังนะฮะถ้าช่างกล
โอ้ดังมาก
ก็ผมจบช่างกล
ดังทางไหนเนี่ยเออ
<laughs> เอ้ผมจะเข้าช่างกลปทุมวัน
เออใช่ดีดีดี
ผมไปเอาใบสมัคร
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ไปสอบ
อ๋อ
ครับ
แล้วแม่รู้ไหมเนี่ย
แม่ไม่รู้
แม่ไม่รู้ว่าได้ไปสอบ
ไม่รู้ว่าไม่ได้ไปสอบผมบอกสอบไม่ได้
ตอนนี้แม่รู้ยัง
ไม่เคยคุยกันเรื่องอย่างเงี้ย
นี่แม่ก็ยังไม่รู้เหรอว่า
ไม่รู้
คุยกับดิฉันจะไม่คุยกับคุณแม่ <laughs> อ่ะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาสืบสาวเราเรื่องต่อว่าแล้วเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของคาราวานได้ยังไง พรุ่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดสำคัญของชีวิตเลยใช่ไหมคะทำให้มีพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ที่คนรู้จักจนถึงทุกวันนี้ เรียกว่าเป็น ไฟดีจริงๆนะเนี่ยจริงๆนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อวันนี้ขอบคุณคุณพงษ์สิทธิ์นะคะ
ครับผมครับ